สำหรับ Leatherface ฆาตกรสุดโหดในตำนานที่เขาไม่ได้ฆ่าเพราะอยากให้ตนเองอยู่เหนือใครๆ แต่เขาฆ่าเพราะเขากลัว กลัวว่าคนอื่นจะมาทำร้ายเขา กลัวว่าคนในครอบครัวของเขาจะไม่พอใจ เขาถูกปลูกฝังมาว่า ครอบครัวคือที่ที่ปลอดภัย คนนอกเป็นภัยคุกคาม และเขาต้องเป็นคนกำจัดภัยคุกคามนั้นเพื่อครอบครัวที่เขารัก อย่างเช่นเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในบ้านของเขาโดยที่ไม่ได้รับเชิญ แถมยังมองไปรอบๆบ้านราวกับว่าจะพยายามค้นหาความลับของเขา แต่ Leatherface ก็ได้จัดการกับเด็กพวกนั้นและปกป้องครอบครัวของเขาไว้ ซึ่งเวลาที่เขาเปลี่ยนไปทำหน้าที่อื่น เขาก็จะเปลี่ยนหน้ากากหนังมนุษย์ที่เขาใส่ไปตามหน้าที่นั้นๆด้วย ซึ่งนี่ก็คือที่มาของชื่อ Leatherface หรือฆาตกรหน้าหนังมนุษย์ของเขานั่นเอง